จ้า วิธีวิธีถนอมปลานะคะทำปลาส้มไว้กินจ้า ใส่กระเทียมไปแล้วนะคะ หนึ่งหัวครึ่งค่ะตำให้ละเอียด ขยำไปเลยนะคะ ขยำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ เกลือด้วยจ้าเด้อ ใส่เกลือไป ถ้าใส่น้อยมันก็จะ ไม่เป็นเด้อจ้าเด้อ ต้องใส่หลายๆเนี่ยจักหน่อย ขยำแรงๆเลยจ้า ขยำแรงๆให้มันเข้ากัน ใส่กระเทียมหัวใหญ่นะคะ ไปประมาณหัวครึ่ง ขยำอย่างแรงเลย ขยำให้มันเข้ากัน ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะ เละ มันไม่เละค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวจ้า ใส่ผงนัวไปเลย ขยำอย่างแรงเลยค่ะ ขยำไปอีกนาน สามารถสามารถชิมได้นะคะ นิดๆหน่อยๆว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากินนะคะ ลองชิมรสชาติดูนิดๆ ถ้าไม่พอก็ใส่เกลือไปอีกจ้า ขยำแรงๆเลยค่ะ ขยำไปเลยค่ะ อย่างน้อยก็ สิบนาที ขยำให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ พอมันเข้ากันแล้ว ก็ใส่ข้าวจ้า ใส่ข้าวแล้วก็ขยำไปอีกนะคะ ขยำไปอีกก็ ลองชิมดูก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่ากินนะคะ ชิมดู ว่ารสชาติพอหรือยัง แล้วเราก็ ได้ที่ ถ้ามันไม่พอยังไงก็เติมได้นะคะ เติมเกลือเติม เติมผงนัวได้จ้า ก็ประมาณว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมคลิป กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ